สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้า เขาเจ้า เขาเจ้าอันขางัวสมมือสมโพธิ
เขาขาง่วงอยู่โนเตีย พวกพวกคู่ได้พวก
บ่ฮู้
ขาขาวืดแล้ว มันวุ่นขาวได้
อ้าว
เออ
ตื่นยามมื้อเช้ามันต้องใส่บาตรแม่นบ่แม่
อืม
อืม
เฮ็ดว่าข้าวบ่
อืม
เออ
เฮาแกงไก่ก็ได้หรือว่าจั่งใดก็ได้
อืม
เฮาสิเอาอัน อยากได้สูตรอัน สูตรปลาเผามาใส่
เออก็ใส่บาตรแล้วกะ
ก็ได้
ก็มีผ้าขาวคือเก่าเด้
มื้อสมโภชน่ะบ่
อืมบ่แล้วมือเด้อมือชมโพดกันย่อคนคือกันหั่นแหละ หักสิเฮ็ดกินอยู่วัดเพิ่นหลายๆเนาะ
เออเด้เฮาสิยังว่าเฮาสิตัดเอาหน่อไม้ทงเขาเจ้าว่าเอาหน่อไม้ทงเพิ่นมีหน่อไม้ทงเขาเจ้าไปซื้อเฮาก็เลยในเรือนมีอยู่สิเอาอันเขาไปให้
เฮ็ด และ บ่เบิ่งบ่
สิสิเลือกเบิ่งอยู่
อืม
ไม่เป็นไร
สิตัดเข้าไป
ไม่มียังไง
ตัดไปเบิดเด้อตัวนั้นอันนั้นก็เอาไปทิ้งเอาทิ้ง
เบิดนั่นแหละ ตัวใดมันเน่าแล้วเฮาก็สิเอาไปถิ้มตัวใดมันดีแล้วก็สิเอาเข้าเมือวัด
อืมยา ยา
เอาเข้าเมือน เฮาสิตัดเข้าเมือเบิดแหละแม่เฒ่าสิเลือกตัดเข้าเมือเขาเจ้าสูบย้อนพวกเขาเจ้ามาจำศีลกิน บอก เฮาบอกป้าอีนางแล้ว เอาเขามาสูบให้เขาเจ้ากิน
ขาคอนะ
ลอย
หนังเนาะ
พิมพ์ลงฟองค่ะ
ฟิงไฟ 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 เป็นหยังเกาะ
<laughs>
บ่
เด้อบอยเอาให้ลูก เอาหาสิมาให้เด้อ
จี
ไอ้รูปแบบเก่าในรูป
ฟังกันแล้วแล้วแล้วก็
แบบซึ่งเบิ้ง ไล่มันนี้จักที่เออไก่ไล่ไปลง มันลงมากินอยู่หลุมก็ไป เลี้ยงอยู่ในตาราง มือเท่าค่ำ
กินยังเกาะอีร้อยนะ
เป็นบ่ได้ไปทางใด
เปลี่ยนมัน
หากินกูว่าแถวนี้
กี่ภพชาติภาคเราจากกันไป
ฮะ แล้วอย่างอื่นเขาหลอกใหญ่ก็ได้ พอพอ ค่าข้อได้ฮะ
สวยนั้นไม่เคยเสื่อมจาง อย่าอื่นเด้อกี่เอ้ย
กระดูกมันอะไรนะ ยอมนะเจ้ เอาไปไปดู หัวหมูมาเบิร์ดหัว
อย่า ไปกับอยู่
เชื่อไปทางได้ค่ะเจ้าบ่อยากอุ้มไปมันก็หาย
ยอมมันอื่นนะหรอ
มานั่งกินเป็นหมูจ้าแหละไม่เห็นชิงดึงอยู่ กินเป็นหมูใหญ่เด้อเฮ้ยเสียนมันไปทางไหนเฮ้ยให้มันเห็นขางเลยหันหลังใส่กล้องเขาหยอง เออ จังสั้นละบ่กินข้าวกับเถาสองคนกินแล้วข้าวนั้น
ยาเอกคือเรื่อง
เอาให้แน่ นั่งเบิ่งอยู่ นั่งแซ่กระบอกขากหันดีเห็นบ่
โอ้ยนั่งบัง
กี้
เรียนยังไงก็คือเก่าแล้วคงอย่าไปบัง
เอาไปพอดึงไปเกี่ยวไปนะพู
แต่นั่งไว้นี่
เอาตอนไปนะเอาตอนไปพูเออ
เฮ้ย
ไปยืนอีก
ต่อไปกับเจ้ากินบ่ทันมัน
เจ้าสี่เจ้าหา
พอ
ลื่นกับเจ้าสาม
มานั่งทางนี้อีกแหละ
รถมันก็ว่าแล้วนะ
มื้ออื่นเจ้าก็ฮดบักโม่มื้ออื่น บ้านนี้ก็ผู้แลผู้เช้าหกเช้าเจ็ดผู้แลจึงจะจังฮดใหม่ ฮดก็ ฮดก็ฮดกลางคืน กันไปไปเฮ็ดงานก็เด้
แล้วบุญบ่ออกไปเฮ็ดงาน
อืม
เป็นเจ้าฮดกลางคืนนี่เด้ฮดช่วงจะมาแต่เฮ็ดงานเด้ มาแล้วก็ไล่งัวไล่ควายก็คอกแล้วก็พากันไปฮด นางกับป้าบ่อยู่ในอีพอ คันบ่เฮ็ดแนวนั้นเราก็บ่มีเวลาเดะ คันสิลุกฮดแต่ดึกพะย้านมันบ่แล้วคันฮดช่วงสี่ห้าโมงก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็แล้วนะใจ ที่ก็บ่ฮอดซ้ำ
บ่เว้านำเจ้าดอก
<laughs> เว้านำข้อยแหน่เห็นว่าก็ดิข้อยก็ฮดช่อยอยู่ดอก
นี่สิเคยหดโม่ยังสิมาเว้านั่นนั่นนั่นนี่
ประมาทญาติทาน
มันได้สามคุ้มเนี่ย
ก็ประมาทหลายฮดมื้อนั้นจนอยากตาย เพียงแต่บ่ได้ฮดนำทุกมื้อซื่อ คันมื้อใดออกไปก็ฮดคือกันนั่นแหละ อืมคันเจ้าเฮ็ดงานมีเวียกมีงานแล้วก็ไปฮดช่อยกันเลยเนาะ เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ ให้กินพ่อ จะมันสิสดให้เจ้าเบิ่ง
กูก็บอกไว้เลย กูเสียให้อือมืออ่ะ
เจ้าบ่ทันมัน <laughs>
หมูก็ถึง เนี่ยกูเสียคือกันเลยเพศนี่เอามาขึ้นใหม่
เพลงคือเก่าแล้วก็มันบ่นอน ตอนเพลงก็เอามากินเฮ้ยก็บ่กินอยู่วัด
มามามากินมามาพ่อพ่อพ่อมึงนะเบิ้ง
อยากข้าวแล้วก็เอามากิน อืมเอาเมียวก่อนบาทหนึ่งให้กินก่อน
เบียร์
น้อยหนึ่ง
เบียร์เนี่ย
พังแน่
เหมียวเหมียวเหมียวจบเกม
กินได้ไวเดี๋ยวพอ
มาได้เราไปตอนไปตอนอยู่
จะมาลบมาอีกได้อฮะ
กินมันไม่ยำขึ้นหลุดขึ้นหลุด ว่าละเทียง มา กินทุกบาท
นะพี่น้องเอ้ยจบคลิปซำนี้